นะโมมิพุทธเตสสะรัตนตยธรรมิกา ชัยยะชัยยะ ชัยยะชัยยะ ชัยยะชัยยะ
โอละนอ โอละนอ น้อยเออ
ชัยยะชัยยะ
เอิงเอิงเอย แสงเทียน ส่องฟ้า นำพา ชีวาสู่ทางธรรมา เฮืองแสง เทียนคำส่องนำทางไปสว่างใส บุญญา โอ ละเนอ เอิง เทียนน้อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาที่ห้องยางนานะครับที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับน้องๆนักศึกษานะครับที่จิตอาสาเป็นนางรำนะครับในขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับได้ดูแลในส่วนของเทียนโบราณนั่นเองนะครับนี่คือน้องนักศึกษานะครับจากทุกคณะเลยเดี๋ยวจะขออนุญาตไปพูดคุยสวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพวกเราขยับมานั่งด้วยกัน ชิดเข้ามานิดนึงได้ไหมครับเชิญเลยครับทุกคนครับทุกคน เออโอ้โหเยอะมากเป็นการสัมภาษณ์เรียกได้ว่าสัมภาษณ์ผู้ร่วมรายการเยอะทีเดียวขยับเข้ามาใกล้ๆกันขยับเข้ามาขยับเข้ามา เร็ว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 โอ้โห นี่คือน้องๆนะครับน้องๆอ่าเขาเรียกว่านางรำถูกต้องไหม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำความรู้จักพวกเราหน่อยนะก็คือพวกเรา จิตอาสาจาก ทุกคณะนะครับ เดี๋ยวตัวแทนตัวแทนพูดหน่อยก็แล้วกันนะครับเบื้องต้นแนะนำตัวกันหน่อยเชิญจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะอ่านางรำงานแห่เทียนอ่าขบวนมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ก็จะมีน้องๆจากหลายๆคณะค่ะ ร่วมกับอ่านางรำชมรมนาฏกันเกามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะที่มา
อืม ของเราของเราชื่ออะไรนะ
ร่วมกันนาฏกันเกาค่ะ
อ่ะชื่อชื่อของเราครับ
อ๋อน้องซินค่ะ
ซินอ่ะฮะก็คือมีชมรมนาฏกันเกาแล้วก็จาก
อ่าทุกคณะในมหาวิทยาลัยเลยค่ะ
ทุกคณะเลย นะครับซินพูดถึงนาฏกันเกานี้ก็คือเราดูแลในส่วนไหนครับ
อ่าหนูจะเป็นอ่าดูแลนางรำนะคะก็ก็การแสดงทั้งหมดของชมรมค่ะจะอ่าใช้แสดงในในมอแล้วก็นอกมอค่ะตามที่มหาลัยมอบหมายมาค่ะ
ครับ ครับซินก็ซินปีไหนแล้ว
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะอยู่นี่มีใครปีสี่บ้างโอ้มีปีสี่ซินถ้าพูดถึงนางรำทั้งหมดมีประมาณกี่คนครับ
ใช่ค่ะ อ่าก็มันเอาจริงก็นับจำนวนไม่ได้ค่ะว่าน้องที่สมัครมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ไม่ไม่วันวันรำจริงประมาณ
อ่าวันรำจริงจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกคนค่ะ
สามสิบหกคน
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยงามทีเดียวซึ่งการรำของเรามีความโดดเด่นยังไงบ้าง
อ่าก็จะเป็นทำนองที่แปลกใหม่ก็จะไม่ค่อยได้เห็นในขบวนต่างๆของที่อื่นเท่าไหร่ค่ะแล้วก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของ
อืม
อ่าภาคอีสานค่ะแล้วก็จะมีดนตรีพื้นเมืองด้วยเข้ามาด้วยค่ะในช่วงสุดท้ายค่ะ
ค่ะซึ่งพวกเราก็มีการฝึกซ้อมมานานแค่ไหนแล้วครับ
อ่าก็ประมาณสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์แล้วค่ะ
อ่าสองถึงสามอาทิตย์แล้วเป็นไงท่ารำยากไหม
ก็ค่อนข้างอ่าก็ก็อาจจะยากสำหรับน้องๆที่อ่าแบบยังไงอะที่ที่ไม่ค่อยได้รำบ่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า มีมีมี มีใครเพิ่งเพิ่งไม่เคยรำเลยแล้วสมัครหรือว่ามามา
หนูมีใครไม่เคยรำไหมลูกแล้วมางานแรกเลย
มารำครั้งแรกมีไหม
มีค่ะ
ฮะนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยเฮ้ยคุยหน่อยคุยหน่อยเออคุยหน่อยจ้าคณะอะไรครับชื่อเล่นน้อง
ใช่
อ่า
อะไร
ชื่อเล่นเบตองค่ะคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
อืม อ่าไปตองนี้มียังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการรำ
ใช่ค่ะไม่มีพื้นฐานเลยค่ะเลย
ทำไมถึงได้สนใจมาสมัคร
เอ่อเป็นครั้งแรกของมออุบลที่จะมีนางรำหนูก็เลยแบบอุ๊ยดีใจมากก็เลยอยากเข้ามาร่วมในขบวนนี้ค่ะ
อืมแล้วทำได้ไหม
ก็พยายามพี่ๆก็ช่วยหนูเต็มที่เลยค่ะเพราะหนูยังไม่มีพื้นฐานพี่ๆก็คอยช่วยคอยดูแลหนู
อืม
ดีดีมากเลยค่ะ
เอา
support หนูมาก
เอาเป็นว่าพวกเราคือส่วนหนึ่งนะที่จะโชว์ศักยภาพหรือว่าความงดงามเป็นตัวแทนของมออุบลนะครับในการรำในงานประเพประเพณีซึ่งมีนักท่องเที่ยวนี่มาจากทั่วโลกเลยนะเออมีการถ่ายทอดด้วยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วทำความรู้จักกับพวกเราทุกคนหน่อยชื่อเล่นอะไรคณะอะไรนะเริ่มจากคนแรกเลยไปเลยไปเลยจะได้
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องคิมมี่นะคะ มาจากคณะบริหารศาสตร์ค่ะ
บริหารศาสตร์ปีไหนจ๊ะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งโอ้โห สุดยอดมากเอ่อใครชวนมาใครชวนมา
พอดีว่ามีชมรมนาฏกันเกาแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูอยากมารำเพราะชอบรำอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมามาสมัครดูค่ะ ก็ได้เป็นนางรำตัวจริงค่ะ
อ่ะส่งต่อใครพูดพูดต่อเนื่องเลยพูดต่อเนื่องเลยข้างหลังข้างหลังเร็วชื่ออะไรคณะอะไรครับไปเลย
ค่ะ ชื่อเค้กคณะเกษตรศาสตร์ค่ะ
เกษตรศาสตร์ปีหนึ่งโอเคต่อครับจอเลย
ปีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
รู้จักทุกคนนะ
ชื่อริยานะคะ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
อ๋อนิเทศศาสตร์อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยค่ะ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
อ่าด้านหลังด้านหลังลูกด้านหลัง
ชื่อเอมี่ค่ะ คณะวิศวะค่ะ
เฮ้ย วิศวะปีไหน
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเอแคค่ะ คณะเภสัชบริบาลปีหนึ่งค่ะ
เภสัชนะครับ ปีหนึ่งโอ้ยปีหนึ่งเยอะเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยค่ะ มาจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ปีสองค่ะ
อ่า ศิลปศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมมินค่ะ ปีสองมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเคมีค่ะ
เป็นไงวิศวะนี่เขาต้องแบบเขาเรียกว่าถ้ามองภาพลักษณ์วิศวะนี่แบบ ต้องอะไรนะ
แข็งแกร่งเหรอคะ
แกร่งใช่ไหมห้าวๆหน่อยของเรามา มาทำหน้าที่แบบนี้ มันขัดขัดไหมหรือว่าชอบ
ไม่ขัดค่ะ เพราะว่าปกติก็เป็นคนที่ชอบเต้นชอบรำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่า
โอเคทำได้ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะต่อต่อทุกคนเลย
ค่ะ ดีมนะคะ มาจากคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ปีที่สามค่ะ
ปีสามด้านหลังด้านหลังกันด้านหลังก่อน
สวัสดีค่ะ วิวทิวทัศน์นะคะ ศึกษาศาสตร์ค่ะ ปีสี่ค่ะ
เอาปีสี่พี่ใหญ่เลย
สวัสดีครับ ไข่ต้มครับ มาจากศึกษาศาสตร์เหมือนกันครับ
ทำหน้าที่อะไรครับของเรา
ถือหางนกยูงครับ
โอ้มีทั้งหมดกี่คนถือหางนกยูง
มีทั้งหมดหกคนครับ
โอ้ยเราเป็นหนึ่งในหกสุดยอดมากนะครับถือว่าเป็นความโดดเด่นอ่ะด้านหน้าด้านหน้าส่งมาส่งมา
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์ค่ะ บริหารศาสตร์ปีสองค่ะ
อืมปีปีไหนนะ
ปีสองค่ะ
ของเราด้วยใช่ไหมอ่า
สวัสดีค่ะ เมจินะคะ ปีหนึ่งการตลาดค่ะ
ปีหนึ่งการตลาดนะครับ ต่อเนื่องครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะ อยู่ปีสามคณะบริหารสาขาการจัดการค่ะ
เดี๋ยวพูดถึงตอนนิดนึงหน่อยเอ่อของเรานี่เป็นยังไงบ้างในการฝึกซ้อม
เอ่อก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าที่ม.อุบลเป็นครั้งแรกที่จะมีการแสดงแห่เทียนค่ะ
อืม ครับ ต่อเนื่องเลย
สวัสดีค่ะน้อยหนานะคะ อยู่คณะบริหารศาสตร์ปีสามค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมี่นะคะ อยู่คณะศิลปศาสตร์ค่ะ อยู่สอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะถามเพิ่มเติมเอมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอมี่เป็นไงบ้างเราเรามีเอ่อพื้นที่ให้นักศึกษาได้แสดงออกนะครับ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
ครับ
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วก็
เป็นเป็นเป็นปีแรกของมอบนด้วยค่ะ
อืม อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเปิดกว้างเลยใช่ไหมในการให้นักศึกษามาสมัครในการ
ใช่
ในการรำ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคจ้า ต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมแอมค่ะ คณะศิลปศาสตร์สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
นิเทศศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ คณะบริหารศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
อืม โอ้โห ปีหนึ่งเยอะเลยครับ มาเลยมาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อวิค่ะ มาจากคณะศิลปศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
เชิญจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อกันนะคะ มาจากศิลปศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
ครับผม ต่อเลยจ้าต่อเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋มปิ่มนะคะ คณะศิลปศาสตร์ปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนมพิงนะคะ คณะศิลปศาสตร์สาขานิเทศศาสตร์ปีสามค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยนะครับ ทุกคน
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยนะคะ มาจากศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมค่ะ สาขาสถาปัตย์ค่ะ ปีสองค่ะ
อ่า น้องปอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ มาจากคณะเกษตรศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
อ่า เกษตรศาสตร์นะครับ
สวัสดีค่ะ จีจี้มาจากคณะศึกษาศาสตร์ปีสองค่ะ
ปีสองนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกค่ะ มาจากคณะวิศวกรรมค่ะ ปีสองค่ะ
ปีสองครับวิศวะอ่ะอีกคนนึงครับ อีกคนนึง
หนู
อ่ะเหลือใคร
พูดหมดแล้วค่ะ
หนูพูดยัง
พูดแล้วค่ะ
เหลือใครบ้างยังไม่แนะนำตัว เฮ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงอ่า นี่เลยนี่เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตย ศิลปศาสตร์ปีสองค่ะ
อืม เป็นไงบ้างในการรำของเราชอบไหมท่าใหม่ ๆ ที่อาจารย์มาสอน
ชอบค่ะ แล้วก็ได้รำหางนกยูงครั้งแรกค่ะ
อืมจำชื่ออาจารย์ได้ไหม
อาจารย์สิริเพ็ญค่ะ
ใช่ไหมโอ้อาจารย์ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะ เรื่องของท่ารำแล้วก็เรื่องของการฟ้อนรำนะครับอ่ะอยากบอกอะไรถึงในส่วนของการเราเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีสำคัญตรงนี้บ้างครับ
ค่ะก็พวกเราทุกคนนะคะก็มีความดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานประจำปีของจังหวัดนะคะก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็รอดูผลงานเราในวันที่ สิบ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือน้องๆนักศึกษานะครับจากทุกคณะของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่จิตอาสามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการในการมีอีกคนละครับอีกคนนึงปิดท้ายหน่อยเร็วเร็วเร็วไหนไหนไหนเราต้องให้สุภาพบุรุษนะครับส่งไม้ส่งไม้ให้เพื่อนหน่อยอ่าถือว่าเป็นอ่าสุภาพบุรุษทำหน้าที่อะไรชื่ออะไรครับคณะอะไร
ชื่อเจแปนนะครับมาจากคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับปีที่สอง
เราทำหน้าที่อะไรครับ
ถือนกยูงครับหางนกยูง
หางนกยูงยากไหม
ก็นิดนึงครับ
ถ้าพูดหางนกยูงนี่ก็ ถือว่าอยู่ต้นขบวนเลยใช่ไหม อ่าทำหน้าที่ถ้าไม่มีเรานี่ขบวนก็เคลื่อนไม่ได้เลยโอ้โหสุดยอดมากอ่า
ใช่ครับ
อ่ามา ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็จะ ติดตามนะครับความงดงามแล้วก็มาเผยแพร่ต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณมากครับนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนักศึกษามหาวิทยาลัย อุบลราชธานีนะครับจิตอาสา ไม่มีต้องการค่าใช้จ่ายใดๆมาด้วยใจรักขอบคุณทุกคนสวัสดี
โอ ละนอ
ลาไปก่อนครับ
ละนอ น้อยเออ เออ แสง